โอเคหนึ่งสองสาม แล้วในวันนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นตามปกเลยครับ ก็คือเป็นเจ้าตัวกีตาร์หัวตัดที่ต้องบอกว่าคนให้ความสนใจกันเยอะมากๆ แล้วซึ่งตอนนี้อยู่ในมือผมแล้วเรียบร้อยนะครับ โดยที่ผมยังไม่ได้แกะยังไม่ได้อะไรเลย มันดียังไง มันมีข้อสังเกตยังไง จัดเต็มแน่นอนเหมือนเดิมกับเจ้าตัว geneberg H โฟร์ เอ็ม เอส สวัสดีครับผมนี่ป๊อปเองยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Uncompressed นะครับ แล้วก็ในวันนี้ก็มาอีกแล้วกับหัวตัดที่ต้องบอกว่ามัน ได้รับความสนใจเนี่ยด้วยความที่หนึ่งเลยคือเรื่องของราคาแน่นอนล่ะ ราคาเนี่ยลดแล้วอ่ะยังไม่ถึง เก้าพัน เลยอ่ะ แล้วก็ได้เป็น Multiscale แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เวอร์ชันสองพันยี่สิบห้า เนี่ยมีการอัปเดตงานอัปเดตอะไรต่างๆ เป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งนี่ผมได้มากับกล่องกระดาษ โอ้โอเคเฮ้ยราคาเท่านี้นะครับ เขามากับ gig bag มาให้เลย เพราะฉะนั้นด้วยความที่มันเป็นทรงแปลกๆนะฮะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าเออ มันจะหา gig bag หาอะไรใส่ลำบากก็คือเขาอ่ะมีมาให้อยู่แล้ว ซึ่งก็จะเป็น gig bag แบบไม่ได้หนามาก แล้วก็อย่างที่เห็นครับ ขนาดไซส์ค่อนข้างที่จะเล็กกระทัดรัดน่ารักกันเลยทีเดียวนะครับ มือจับนะครับก็จะเป็นแบบหนัง พี วี ซี นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ทั่วๆไปธรรมดานะ แล้วก็มีปักคำว่า geneberg เอาไว้นะครับ โดยที่งานก็จะเกือบคมและจะมีไอ้ตรงโค้งๆอันนี้นิดหน่อยที่ก็จะเห็นพวกด้ายอะไรพวกนี้นิดหน่อยนะครับ ทีนี้ ในกระเป๋ามีอะไรบ้าง ใหม่จัดเลย มีสายสะพายมาให้นะฮะ ทีนี้เรามาดูตัวจริงกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ด้วย Spec แล้วอ่ะ คือเขาจะทำมาจากเป็นไม้ basswood นะครับ แล้วก็เป็น ash top โดยที่ combination เนี้ยไอ้ด้วยความที่มันเป็นไม้ basswood มันทำให้น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบามากๆ แล้วด้วยความที่มันเป็นหัวตัดอยู่แล้ว ซึ่งต้องบอกว่ามันเบาแบบเบาอ่ะ เบาเลยอ่ะ แล้วก็นี้เขาก็จะมีเป็นสายแจ็คแถมมาให้ด้วยนะครับ ครบเซตพร้อมไปเจอ amp ไปเจอ multi-effect เล่นได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะมีเป็นพวกอุปกรณ์ setup จริงด้วย อ่ะ ก็มีเป็นพวกเหล็กขันข้ออุปกรณ์ setup ทุกอย่างนะครับ มาให้ตรงนี้ ค่อนน่าก็น่าจะครบอ่ะ เพราะว่ามีอยู่สี่ตัวสี่เบอร์นะฮะ ทีนี้เรามาดูตัวจริงกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ โอเค อ่ะก็เขาก็จะใส่เป็นถุงแล้วก็ในในถุงนั้นน่ะเขาก็จะมีเป็นเหมือนแบบโฟมมาให้ด้วยนะครับ สีอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ เรามาดูพร้อมกันนี่แหละทายสิฮะสีอะไรพิมพ์ลงมาข้างล่างนะฮะ หน้าตาเต็มๆก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ โอเค ตัวที่ Ash Top มันก็ช่วยเรื่องหน้าตาด้วยก่อนเลยอย่างแรกเลยก็คือว่ามันจะเห็นเป็นเหมือนแบบลายไม้ Ash ที่แบบมันจะเหมือนแบบมีลายเป็นแบบไม้ไม้เพิ่มเติมเห็นป่ะอ่าเพื่อที่จะมาเล่นกับสีเล่นกับอะไร เพื่อให้มันดูแบบแบบมีมิติมากขึ้น โดยที่คอ โดยที่คอเนี่ยจะเป็นคอ roasted maple นะครับ ก็จะเป็น ห้า ชิ้น ไอ้ตรงเส้นๆอันนี้ก็จะเป็น walnut แล้วก็ fret ยี่สิบสี่ fret นะครับ ก็อย่างที่เห็นคือมันจะเอียงๆ เพราะว่ามันเป็นแบบ multi scale แล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนหย่อนจะเป็น fixed bridge โดยที่อย่างที่เห็นก็คือว่า เทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้อายุตัวหย่องอันนี้คือจะมีการแบบพัฒนามาใหม่นะครับอ่าโดยที่การพัฒนานี้เห็นไหมก็คือเจ้าตัว saddle อันนี้จะสามารถที่จะปรับความสูงต่ำได้นะครับ ซึ่งก็จะช่วยแก้ pain point ในรุ่นก่อนได้ โอเค การหมุนนะครับก็คือสามารถที่จะหมุนได้โดยที่ไม่ต้องออกแรงเยอะเลย ซึ่งถือว่าเป็น bridge หัวตัดในราคาที่แบบล่างๆที่ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลย ส่วนภาคระบบไฟฟ้านะครับปิกอัพ hum คู่สวิตช์ห้าทางนะครับ แล้วก็หนึ่ง volume หนึ่งโทนนะครับ ไม่สามารถที่จะดึงเพื่อที่จะมาตัดคงตัดคอยอะไรได้ เพราะว่าเขาใช้เป็นสวิตช์ห้าทางเป็นต่อแบบ super switch มาอยู่แล้ว ทีนี้ด้านหลังครับ ต่อคอเป็นแบบ bolt on นะครับ ก็จะมีการ contour เว้าตรงนี้เพื่อให้ล้วงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอ่าโอเคจริงๆด้วย รวมไปถึงตัว horn สองตัวนี้นะครับ ก็จะมีการเว้าเพื่อให้แบบสามารถที่จะล้วงได้เยอะขึ้น เออ ก็ช่วยว่ะก็ช่วยว่ะมันช่วยอุ้งมือตรงนี้ว่ะแต่คือจริงๆก็ โดยส่วนตัวมองว่าค่อนข้างจะมีความ overkill แล้ว เพราะว่าไอ้ตรงนี้ที่เขาทำมา มันแบบชู้เลยไปเรียบร้อย น่าจะประมาณ fret สามสิบได้แล้วนะฮะ แล้วก็แน่นอนนะฮะ ก็คือต้องมี side dot อยู่ด้านข้างอยู่แล้วนะฮะ โดยที่ shape คอครับผมก็คือเขาจะเป็น C เนี่ยที่ก็จะมีการค่อยๆไล่ลงมาเขาบอกว่า shape อ่ะผมให้ความรู้สึกว่ามันเป็นกึ่ง C เหมือนเหมือนเป็น soft V เลยอ่ะอ่ะคืออย่างไอ้เจ้าตัวโซนตรงนี้ผมจะรู้สึกว่าอ่ะมันจะมีความเป็น soft V อ่อนๆนะครับ ใช้คำว่ามันเป็น soft V ที่ค่อนข้างที่จะป้านๆนะครับ แล้วพอลงมาตรงเนี้ยมันก็จะเริ่มเป็น C ที่ค่อนข้างที่จะบางลง ทีนี้โดย shape โดยรวมต้องบอกว่าเวลาที่มันเอามาวางขาเวลาอะไรอะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นไอ้เจ้าตัวตรงเนี้ยนะฮะมาวางไว้อยู่ที่ขาขวาอะไรเงี้ย ก็ให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะพอดีนะ อยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะพอดีเลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเรานั่งท่าปกติทั่วๆไป ก็โอเค โดยที่สีก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะฮะ โดยที่ First Impression โดยรวมอะครับ งานการเก็บ fret ทั้งหลายอะต้องบอกว่าขอบด้านข้างอะจะยังมีการเจอแบบที่เหมือนแบบมีโผล่ออกมาบ้าง เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็จะมาเยอะหน่อยตอนช่วงด้านล่างตรงนี้นะฮะ โดยที่ด้วยราคาด้วยอะไรก็เข้าใจได้ว่าเออ Spec ที่ให้มาคือเอาไปทำต่อแหละสวิตช์ก็เป็นสวิตช์ทั่วไปครับ feel ก็จะแบบ คือมันไม่ได้แข็งแล้วก็ไม่ได้ลื่นเกินไป มันอยู่ในจุดที่ใช้งานได้แหละ แต่ว่าในความรู้สึกผม ผมจะรู้สึกว่ามันมีความหน่วงอะไรไปนิดนึง feel อาจจะมีความเหมือนแบบติดพลาสติกพลาสติกหน่อยๆอะไรประมาณนั้น ถ้าเกิดเทียบกับเหมือนที่ผมชอบคืออย่างพวกสวิตช์คราฟที่มันปุ๊บปุ๊บได้เลยอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็volume ก็คือค่อนข้างที่จะหนืดระดับหนึ่งก็คือไม่ได้ลื่นจนให้ความรู้สึกแบบพังง่าย ซึ่งโดยรวม First Impression เป็นประมาณนี้นะครับ โดยที่ Resonance ธรรมดาเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะลั่น แล้วก็มีความหนามากระดับหนึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะน่าลุ้นนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอไป set up ตัวกีตาร์แล้วก็ไป set up อุปกรณ์ก่อน แล้วเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันนะฮะ โอเค โดยที่ setup ของผมในวันนี้ก็เป็นเจ้าตัว geneberg นะครับผมเสียบผ่านสายแจ็คของผมเองเข้า Audio Interface แล้วก็ใช้เป็น Plug-in โดยที่ผมก็จะขึ้นโมเดลต่างๆ ไว้ให้ที่มุมซ้ายล่างนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มลุยกันเลยดีกว่า ใช้ได้ทีเดียวนะ โดยที่เสียงค่อนข้างจะมีมวลก็ค่อนข้างที่จะครบครบแล้วก็จะมี Attack อะไรมาระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เราจะได้ยินว่าเรื่องของอ่าลักษณะพวก harmonic ต่างๆ อะไรพวกนี้อาจจะยังไม่ได้มามากเท่าไหร่ โดยที่แก๊กต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัว neck ตัดคอยนะฮะ ไปที่แก๊กต่อมานะฮะเป็นแก๊กผสม ตัวนี้ก็โอเค โอเค แก๊กนี้มันจะเป็นแก๊กเป็นอ่าตัดคอยทั้งคู่นะฮะ แล้วก็ผสมกันได้อยู่นะผมว่า แก๊กนี้เพราะว่ะ อืมก็เล่นฟงเล่นฟังก็ใช้ได้นะ โอเคอยู่ ตัว bridge กันบ้างนะครับ ก็ก็แรงเลยอ่ะ เดี๋ยวทีนี้ผมจะลองเปลี่ยนไอ้เจ้าตัวเป็นแก๊กผสมอ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนแอมดู ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองเป็นเสียง crunch กันบ้างนะฮะ คอยบ้าง ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไป crunch แบบ Marshall แบบ Plexi กันบ้าง ก็ก็ตามคาดนะคือมันได้แหละ แต่ว่ามันก็แบบมันมันได้แหละอะเพราะด้วยที่เสียงมันค่อนข้างที่จะไปทรงแบบ modern มากกว่า เพราะฉะนั้นเราไปตักหนักเลยแล้วกันเนาะ อ่ะโดยที่ bend หนักๆก็จะมีอาการเพี้ยนเล็กน้อยครับ ก็เข้าใจได้ด้วยความที่มันเป็นเหมือนพวกแบบหัวตัดที่อ่าระบบมันเป็นประมาณนี้อยู่แล้วนะฮะ ต้องบอกว่าเจอแบบ เจ ซี เอ็ม แปดร้อย ก็ค่อนข้างที่จะอร่อยอยู่นะ แต่ก็จะแบบมีความแบบบวมๆนิดหน่อย เวลาที่เราโซโล่ครับ จากเจ้าตัว bridge มาเจ้าตัว neck อะก็ให้ character ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนของความเป็นตัว neck ซึ่งผมว่าเจ้าตัว character ตัว neck อะเวลาที่โซโล่แอบสวยดี ทีนี้เราลองไปอะไรที่เวกระชับจัดๆเลยดีกว่า เช่นพวก ห้าหนึ่งห้าศูนย์ พอไปเวแอมแบบ modern กระชับมีความแบบเหมือนแบบ compression แล้วก็มีเสียงกลางเยอะๆอย่างเงี้ยมันช่วยขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะ อาจจะมีเรื่องของการ compression ของโน้ตในตัวมันเองบ้างนิดหน่อยอะไรซึ่งมันอาจจะให้ความรู้สึกแบบไม่ได้ติดนิ้วมากอะไรประมาณนี้นะฮะ รวมไปถึงว่า fret ที่อาจจะค่อนข้างที่จะเล็กไปนิดนึงสำหรับความชอบของผม อีกอย่างเป็น tuner ที่ค่อนข้างจูนง่ายนะ ถ้าเกิดว่าเล่นอะไรที่มันต้องการแบบความกระชับมากๆของไอ้เจ้าตัวโน้ตของมันเองครับ จะแอบแบบนิดนึง ซึ่งก็จะเป็นที่ปิกอัพแหละ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนปิกอัพเปลี่ยนอะไรที่แบบอ่ามันมีความชัดมีความอะไรมากกว่านี้ก็น่าจะช่วยได้ เพราะว่ากีตาร์เปล่าๆเวลาผมดีดอย่างเงี้ยมันยังคงได้ยินความ attack อะไรพวกนี้อยู่ แต่ว่าพอผ่านเอฟเฟกต์ผ่าน amp อะไรไปมันจะมีความรู้สึกแบบ อ่าความคมความอะไรบางอย่างอาจจะหายไปนะครับมันเป็นปิกอัพที่ sound มันถนัดทางนั้นมากกว่าเนี่ยฟังเสียงนี้นะ ผมว่า metalcore ได้แน่เลย ใครอยากได้ทรงประมาณนี้นะ แต่ทุกอย่างแบบอิ่มกว่านี้ดีกว่านี้นะ Seymour Duncan Black Winter นะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ความที่มันแบบอ่าความแหลมความอะไรที่มันไม่ได้กรอบขนาดนี้มีความแบบอ่า มีมีอุ้มอุ้มหน่อยนาสเกลนะครับ โอเคทำความรู้จักไอ้เจ้าตัว geneberg พร้อมกับฟังเสียงกันไปแล้ว เป็นยังไงบ้างก็อย่าลืมพิมพ์มาคุยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วย ในส่วนของฟีเจอร์เนี่ยของไอ้เจ้าตัว geneberg ตัวนี้ต้องบอกว่าฮาร์ดแวร์หลายๆอย่างเนี่ยครับแล้วก็การออกแบบมีการพัฒนาไปจากพวกรุ่นก่อนๆได้ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะครับเพราะว่าผมได้ลอง setup ลองอะไรแล้วเนี่ยก็คือ setup ไม่ได้ยากไอ้เจ้าตัวหย่องเนี่ยแบบใหม่ของเขาเนี่ยต้องบอกว่าอย่างที่เห็นในตัวเนี้ยเห็นป่ะที่มันเป็นสีแบบเหมือนทองเหลืองใช่ครับเพราะมันคือทองเหลืองแหละมันก็คือจะช่วยเรื่องของ resonance ด้วยคือมันกลายเป็นว่ามันเป็นหัวตัดที่ได้เสียงที่ค่อนข้างแบบ เสียง resonance ธรรมชาติมันอะค่อนข้างที่จะมีความหนาแล้วก็มีความเต็มอิ่มมากระดับหนึ่งถึงแม้ว่ามันจะเป็นไม้ basswood เองก็เถอะแล้วก็เสียงเนี่ยไม่ได้พุ่งมากเพราะว่า ash ของเขาเนี่ยมันเป็นแค่เป็นวีเนียร์ที่จะเป็นลายเฉยๆเพราะว่าถ้าเป็น ash มาจริงๆก็น่าจะมีความหนึ่งก็คืออาจจะมีน้ำหนักด้วยสองก็คือเสียงกลางอาจจะแข็งไปมากกว่านี้ในส่วนของชุดเนี่ยไอ้เจ้าตัวลูกบิดเนี่ยต้องบอกว่า เป็นหนึ่งในตัวลูกบิดที่หมุนค่อนข้างที่จะง่ายตามมือให้ความรู้สึกค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับไอ้พวกเหมือนแบบไอ้หัว tuner ข้างบนตามปกติเลยในส่วนเรื่องของการ hold tuning อ่ะต้องบอกว่ามันก็จะมีอาการเพี้ยนบ้างเล็กน้อยเวลาที่ดีดแรงมากๆรวมไปถึงการที่แบบอ่ามีการแบบดันสายเหมือน overbend เหมือนที่ผมอ่ะได้แบบลองทำให้ดูว่าเออพอดันสายแบบรุนแรงขนาดนั้นอ่ะมันก็จะแบบมีอาการเหมือนแบบนิดหน่อยในส่วนของพวกสวิตช์แล้วก็ pot volume ทั้งหลายค่อนข้างที่จะทำงานได้ค่อนข้างที่จะโอเคก็ไม่ได้เป็นสวิตช์ที่แบบโหวงแบบรู้สึกแบบไม่แข็งแรงหรือว่าแบบโอ้แข็งไปเลยเช่นเดียวกันทีนี้ในส่วนของการเก็บ fret ด้านข้างนะครับก็คืออย่างเงี้ยผมรูดไปอย่างเงี้ยผมก็จะแบบมีเจอแบบอาที่มันเหมือนแบบ fret อาจจะไม่ได้เก็บแบบเรียบร้อยแบบสนิทมากไปเหมือนอย่างเช่นตัวเนี้ยที่ผมเจอผมก็จะเจออยู่ช่วงอันเนี้ยโซนด้านล่างตรงนี้นะครับแต่ว่าไอโซนด้านบนตรงเนี้ยไม่เจอ ในส่วนของงานสีก็จะแบบมีตรงนี้นะครับเลอะบ้างนิดหน่อย ที่เหลือก็ค่อนข้างที่จะคมจัดการมาได้ค่อนข้างที่จะดี ถือว่ามันทำมาได้ดีค่อนข้างที่จะเหนือราคาแหละ ในด้านของความยากง่ายในการเล่นต้องบอกว่าไอ้เจ้าตัวคอตัวนี้เป็นคอที่ค่อนข้างมีความกลางมากเหมือนอย่างที่ผมบอกว่ามันมีความเป็นแบบ soft V อ่อนๆนะครับทำให้ว่าถึงแม้ว่ามันมีความหนาเพื่อที่จะกำได้ใช้เทคนิคเหมือนแบบอ่ะเรากำนิ้วโป้งลงมากดตรงนี้ได้เล็กน้อย แต่ก็จะยังคงไม่ได้รู้สึกเหมือนแบบว่ามันมีความหนาเตอะหรือว่าดันมือมากเกินไป ยกเว้นถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายเหมือนแบบมือค่อนข้างที่จะเล็กมากๆจริงๆก็อาจจะต้องไปลองดูกันก่อน แต่ว่าใครก็แล้วแต่ก็คือจริงๆผมก็เชียร์ว่าถ้าเกิดเป็นกีตาร์ยังไงก็คือไปลองจับเล่นตัวจริงดูก่อนว่าเออจับคอแล้วเป็นยังไงชอบไหมอยู่ดีนะฮะในส่วนของความเป็น multiscale เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้ปรับตัวอะไรยากขนาดนั้นเพราะว่าอย่างของผมมาก็คือผมก็เล่นผมก็ซัดเลยแต่ก็ต้องบอกว่ามันก็ต้องมีบางครั้งที่เวลาผมกดแล้วมีความแบบเออกดพลาดเป็นเล็กน้อยบ้างเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือจะมีเรื่องของ fret ที่ fret มันค่อนข้างที่จะเป็นไซส์แบบค่อนข้างที่จะเล็กมากนะครับซึ่งโดยส่วนตัวของผมอาจจะอยากได้ fret ที่มันมีความสูงมากกว่านี้เล็กน้อยทีนี้ในส่วนของเสียงเป็นยังไงบ้างอ๋อต้องบอกว่าแยกเป็นสองเรื่องก่อนนะเรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือเสียงที่มันออกมาครับเวลาที่เสียบออกมาต้องบอกว่าปิกอัพค่อนข้างที่จะมีความเป็น modern มีปลายแหลมที่ค่อนข้างเยอะจนถึงขั้นว่าในบางครั้งในบางจังหวะอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะมีความสากมีความอะไรไปบ้างเล็กน้อยแต่ว่าด้วยปิกอัพที่เขาออกแบบมาอย่างเงี้ยทำให้ในแก๊กตัดคอยแล้วก็ในแก๊กที่ว่ามันผสมอ่ะมันค่อนข้างจะได้ sound ที่ใช้งานได้แล้วก็ค่อนข้างที่จะ work ก็คือค่อนข้างที่จะถูกใจเลยรวมไปถึงไอ้เจ้าตัว neck ด้วย ที่เจ้าตัว neck อ่ะคือมันจะไม่ได้เตอะมากเกินไปคือเอาง่ายๆโดยส่วนตัวผมอ่ะผมมีปัญหากับไอ้เจ้าตัว bridge ซะมากกว่าที่ผมรู้สึกว่ามันมีความเตอะไปนิดนึงแล้วก็อาจจะขาดเสน่ห์ไปบางอย่างเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือเจ้าตัวเป็น resonance ของตัวมันเองครับเวลาผมดีดผมรู้สึกว่า เฮ้ยเสียงมันดูมีความหนามันดูมีความชัดมันดูมีความกระชากมากกว่านั้นถึงแม้ว่าเป็น resonance ธรรมชาติของเขาอ่ะโดยรวมทั้งหมดอ่ะดีดออกมาแล้วค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีการขาดเรื่องของ compression แล้วก็ harmonic บางอย่างในธรรมชาติไปบ้างที่เวลาที่เราดีดแล้วการต่อเนื่องของโน้ตนู่นนี่มันอาจจะไม่ได้แบบมีความแบบต่อเนื่องเล่นแล้วแบบเอออิ่มอะไรประมาณนั้นรวมไปถึงไปช่วยในเสียงที่ออกมาเวลาผ่านแอมผ่านอะไรพวกนี้ด้วยส่วนสุดท้ายคุ้มไหมกับเจ้าตัวนี้ในราคาเลย แปดพัน แบบติ๊ดเดียวติ๊ดเดียวจริงๆดูหน้าตาดูทุกอย่างฟังก์ชันทุกอย่างแล้วก็ แปดพันกว่าบาทอะ คือต้องบอกว่ามันเป็นหนึ่งในกีตาร์ที่ค่อนข้างให้แบบสามารถที่จะให้คะแนนความคุ้มได้แบบถึงแบบแปดกันเลยทีเดียวเพราะว่าคือต้องบอกว่ามันไม่ใช่กีตาร์ที่ perfect อยู่ในรูปแบบนั้นนะนะแต่ว่าด้วยฟังก์ชันที่ให้มาแล้วก็ราคาเนี้ยคือผมถือว่ามันโอเคแล้วแล้วคือมันสามารถที่จะไปต่อได้ นะครับแล้วก็มีการออกแบบอะไรหลายๆอย่างที่ค่อนข้างที่จะ make sense นะครับเช่นอย่างไอ้ตัวชุดหย่องเองอ่ะเป็นชุดหย่องที่ผมรู้สึกว่าเอออย่างน้อยอ่ะมันหมุนค่อนข้างที่จะง่ายตามมือนะครับแล้วก็ hold tuning อ่ะได้อยู่ระดับหนึ่งแล้วก็ได้เสียงธรรมชาติอ่ะที่ค่อนข้างเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นก้อนมาแบบระดับหนึ่งที่ใช้ได้เลย ฟังกันมาทั้งหมดทั้งมวลแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถไปลองกันได้ที่ร้าน Rock Planet นะจ๊ะส่วนใครที่ชอบรายการเราชอบในสิ่งที่เราทำอยู่นะครับช่วยเราง่ายๆด้วยการพิมพ์คอมเมนต์ข้างล่างกดไลค์นะครับแล้วก็แชร์ไปคนอื่นได้รับรู้รวมไปถึงการ join member ยี่สิบ บาทก็จะได้ดูคอนเทนต์เพิ่มเติมอย่างเช่นเทปนี้ก็จะเป็นการรีวิวที่บ่นไปเรื่อยๆแบบเต็มเต็มแบบจัดเต็มเต็มสูบไปเลยทีเดียวแล้วก็ คิว อาร์ code ตรงนี้สามารถที่จะช่วยค่าข้าวช่วยกาแฟช่วยซื้อคอมใหม่อะไรให้ผมก็ได้สามารถ mark มาบอกก็ได้นะส่งมาในเพจก็ได้อันนี้สมทบทุนค่า Mac mini พี่ป๊อปนะครับอะไรประมาณนี้ขอบคุณล่วงหน้านะฮะทุกๆคนหรือจะเป็นอีกทางหนึ่งที่จะ support ผมง่ายๆตามลิงก์ Shopee ข้างล่างลงไปนะครับแล้วก็ลงไปแล้วก็ไป browse ซื้ออะไรก็ได้ที่คุณจะซื้อหรือเวลาที่แบบช่วงห้า ห้า หก หกวันเลขเบิ้ลทั้งหลายเนี่ยมาซื้อผ่านลิงก์นี้คุณไม่ได้เสียอะไรเพิ่มเติมแต่ว่าผมจะได้ค่าขนมก็เป็นการช่วยผมแล้วเช่นเดียวกันส่วนสำหรับใครที่เป็น member แพงชื่อก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้เท่ๆด้วยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมป๊อปไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย